สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาดักหนูนะครับ มื้อนี้นะครับผมมาใส่บ่วงลวดนะครับผมบ่วงลวด กะไม้นี่เขาเคยมาใส่ กับเหล็กนะครับผมเป็นไม้ขวยหนู <laughs> ไม้ขวยหนูมื้อนั้นได้ไปตัวหนึ่งแต่รอบนี้เพิ่นผมมาเลาะเบิ่งอีกอะเอ้า มีคลองหนูเห็น ชัดขึ้นนะครับเพราะว่า ปกติก็มันเห็นบ่ชัดเนาะ หญ้ามันก็สิเริ่มล้มลงเนี่ย เห็นคลองหนูชัดขึ้นก็เลยว่า สิมาจัดเลยครับบ่วงลวดเฮาเพราะว่าตอนมาคลองหนูบ่ทันได้ชัดเนาะ ก็มานี่คลองหนูเริ่มชัดแล้ว สิมีหนูบ่ มีก็ สิตัวน้อยตัวใหญ่นะครับก็บ่ฮู้เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันแต่ว่ารอบนั้นได้ไปตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวหนึ่งแต่ว่า รอบนี้ มาลองเบิ่งว่าบ่วงลวดเฮาสิหมานบ่ <laughs> นี่แหละครับผม น้ำปลาหญ้านี่ครับผมหญ้าหวาย เป็นหญ้าหวายนะครับผม ปลาหญ้าหวายซะส่วนใหญ่ไปครับผม ไปใส่หนูไปลุยนำกันครับ ไปครับ นี่ครับผม คลองหนู มันเงียบๆอยู่พี่น้องนี่ มันเงียบๆอยู่เด้ มันเงียบๆเลย มีหนูแล่นอยู่พี่น้องเดี๋ยวจัดไว้นี่หลังหนึ่ง ของงามๆเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ขวยมัน กล้วยงามๆครับพี่น้อง นี่ ฮูมันออกมานี่ เดี๋ยวผมจะลองจัดไว้ปากฮูนี่ ลองเบิ่ง ปากฮูลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เสียบแบบใดล่ะ นี่ครับ จัดไว้แบบนี้ ลองเบิ่งเลยครับ ขวดมันแล่น ที่มันแล่นอยู่ข้างในพี่น้อง แล่นอยู่ข้างในนี่เลย เฮาจะเอาบ่วงลงไปนี่ได้บ่ ลงไปในฮูนี่ ลองเบิ่งครับ ดินมันแก่นนะ เสียบบ่ลง เอาครับ เรียบร้อยครับ เสียบได้ พี่น้อง ขวยมัน มีมาขวดกินข้าวที่ผมถมไว้อยู่เด้นี่ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกัน เช้าพุ้นละว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ครับพี่น้อง ผมใส่แล้วแล้วนะครับ ผมก็ใส่โค้งอ้อมไปจั่งซั้นนะครับ อ้อมมาเลาะนี่ มาฮอดหม่องขวยหนูคือเก่านี่ครับผม <laughs> มาที่นี่ มีหลังหนึ่งมันติงเด้อพี่น้อง โคกคากอยู่ข้างนั้น ผมใส่อ้อมมาหั่นบ่ เบิ่งกัน มีหลังหนึ่งโคกคาก โคกคากอยู่ อย่าบอกเด้อว่าถืกแล้ว ถืกตะเว็น โอ้โห น่าจะตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอ้า น่าจะใหญ่เลยครับ แมวใหญ่ แมวใหญ่ครับ นะครับพี่น้อง ถืกมาหมานๆ เลยครับผม อยู่เลาะขวยเลย มันไอ้ตะเว็นสิตกดินแล้วมันออกนะครับผม บักใหญ่ อย่างใหญ่เลย เอาครับ มื้อเช้าจั่งมาลุ้นกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ไปเบิ่งบ่วงหนูกันครับผม ที่เฮาใส่ไว้เนาะ หลังจากตอนค่ำได้ไปตัวหนึ่งนะครับ ยังใหญ่เลย ถืกเร็วแฮง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งครับ รอบเช้านี่สิมีโตวะ นี่ครับผม มากับจักรยานสีแดงครับผม ไปครับ ตะเว็นขึ้นพอดีพี่น้อง เบิ่งกันครับผม ถึงหมายแล้ว สิมีแต้มบ่เช้านี่ นี่ ฮอยขวดใหม่ๆ ตัวนี่พี่น้อง นี่ ใหม่ๆ อยู่ครับนี่ ฮอยขวด สิถืกบ่วงเฮาบ่ล่ะ บ่ผ่านเลย ครับผม ตรงนี้ขวด บ่ผ่าน โอ้ย เป็นแนวนี้พี่น้อง นี่คลองมัน หนูน้อยคือแล่น จั่งใดวะ เดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าเลยพี่น้อง เพราะว่ามันยังมีหนูอยู่ เบิ่งจากลักษณะ นี่ครับ พองมันไป โอ้ ถืกเด้อครับพี่น้อง โอ้ มันคือตายล่ะ นี่ครับผม พัดครับ มันอันนี้ พันหญ้าหวายนะ ตัวนี้น่าจะเป็นทีมงานลูกเพิ่นพี่น้อง ทีมงานลูกเพิ่น ทีมงานรุ่นน้อย แสดงว่าหนูหลายโตอยู่ มีหลายรุ่นเด้นี่ นี่เป็นรุ่นลูก มดกัดนำ มา ไปพี่น้อง ได้มาแล้วแต้มหนึ่ง แสดงว่ามีหนูหลายรุ่นนะพี่น้อง มี ทางนี้บ่ถืกครับ คลองมันหายากอยู่เด้อพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้ หลังนี้ก็ถืกครับ นั่น เห็นบ่ครับ นั่น หลุดขึ้นหลุดลงอยู่นะพี่น้อง นั่น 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 เฮ้ย แจ๋วอีกแล้วครับ ทีมงานวัยรุ่น แบบสองครับ ก่อน ทีมงานหนูวัยรุ่น ตัวไหม โอ้ย หลังนี้ หลังนี้ผ่านอยู่ ตัวน้อยคือผ่าน มันผ่านมันบ่ถืกพี่น้อง คือผ่านบ่ถืกวะนะ นี่แบบนี้แสดงว่าตัวน้อยนะครับนี่ แสดงว่าตัวน้อย นี่ ตัวน้อยมาตำ ใส่ไว้นี่คือเก่า ทีมงานหนูวัยรุ่น ตัวน้อยมาตำก่อน บ่ถืกครับ บ่ผ่านครับ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน หลังนี้ก็บ่ผ่าน เฮ้ย พี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นั่น นั่น โอ้ย นั่น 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 พี่น้อง เอาอีกแล้วครับ วิ่งบัวๆ เลย สามแต้มแล้วพี่น้องเอ๋ย ใส่ไว้ในฮูก็บ่ถืกเว้ยพี่น้อง คือโตมันแล่นออกไปแล้ว บ่ถืก ยังบ่ถืกครับ หลังนี้เป็นจั่งใด บ่ผ่านครับ หนูว่ามันรุ่นเดียว <laughs> นี่ครับ รังหลักมันพี่น้อง รังรักมัน นี่ก็บ่ถืกครับ หลังนั้นก็บ่ถืก เบิดแล้วเด้ครับผม ไปสรุปผลงานกันครับผม นี่ครับผม หมายเฮาป่า ป่ารกๆ นี่แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ผลงานเฮา เช้านี้ได้สามนะครับพี่น้อง เช้านี้ได้สาม ตอนหัวค่ำได้ตัวหนึ่งอย่างใหญ่เลย ก็เป็นสี่แต้มหมายนี่นะครับ ดักหนูด้วยบ่วงลวด ก็ถือว่าได้การเลยครับ ถือว่าหมานเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหกนะครับ ผมก็ <laughs> หาคลอง มาเห็นคลองพอดีก็ มันน่าจะมีหนูหลายตัวอยู่ครับผม ก็สิมีหลายรุ่นนะครับผม แล้วแต่ว่ารุ่นใดสิมาถืกเนาะครับผม ก็นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ